สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Review วันนี้เรามากับรถยนต์ซีดานสุดหรู ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ล่าสุดในปี 2025 นั่นก็คือ Honda Accord 2025 รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่สวยหรู แต่ยังอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีสมรรถนะและความสบายแบบครบครัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Honda Accord 2025 มากับสีขาว White Pearl ที่ดูหรูหราสะอาดตาเส้นสายของตัวรถยังคงไว้ซึ่งความโฉบเฉี่ยวแต่เพิ่มความทันสมัยด้วยไฟหน้าแบบ LED ที่ดีไซน์ใหม่ให้ดูดุดันยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบโครเมียมขนาดใหญ่ ตัดกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรุ่นปี 2025 ตัวถังดูเพรียวและยาวขึ้นเล็กน้อย เพิ่มความหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามากลิ่นความหรูหราก็ลอยมาเลยครับ คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่วัสดุที่ใช้เป็นหนังและวัสดุนุ่มพิเศษ เบาะหนังสีครีมแบบพรีเมียมปรับไฟฟ้าได้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร มีระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ หน้าจอ Infotainment แบบลอยขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ให้ความรู้สึกแน่นกระชับมือ Honda Accord 2025 มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing เวอร์ชันใหม่ที่เพิ่มความแม่นยำมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคันแบบ 360 องศาเรียกได้ว่าขับขี่สบายใจและปลอดภัยกว่าเดิมแน่นอนครับ ในเรื่องของขุมพลัง Accord 2025 มากับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 VTEC Turbo ที่ให้กำลังถึง 192 แรงม้าและแรงบิด 260 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ปรับปรุงใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาประมาณ 8 วินาที ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถในกลุ่มเดียวกัน ช่วงล่างและระบบการสะเทือนของ Accord ก็ได้รับการปรับแต่งใหม่ให้ความรู้สึกนุ่มนวลเวลาขับผ่านถนนที่ขรุขระ แต่ยังคงความนิ่งและมั่นคงเมื่อขับเร็วบนทางด่วน เสียงจากภายนอกถูกเก็บได้ดีมากครับ ห้องโดยสารเงียบสนิทเหมาะกับการเดินทางไกลหรือใช้เป็นรถสำหรับผู้บริหารก็ลงตัวสุดๆ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือความใส่ใจด้านดีไซน์ในโชว์รูมหรูที่เราถ่ายทำในวันนี้ แสงไฟอบอุ่นสะท้อนตัวถังสีขาวมุกได้อย่างสวยงาม แสดงให้เห็นว่า Honda Accord ไม่ใช่แค่รถใช้งานแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของรสนิยมและไลฟ์สไตล์ สรุปเลยนะครับ Honda Accord 2025 เป็นรถที่ครบเครื่องทั้งในด้านความสวยงาม เทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะใครที่กำลังมองหารถซีดานระดับพรีเมียมไว้ใช้งาน หรือขับในชีวิตประจำวัน บอกเลยว่า Accord รุ่นใหม่นี้คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Car Review ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้ากับรถที่น่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมครับ